สวัสดีครับ มาพบกับช่องรายการขายรถ Ford กับปั้นปั้นนะครับ และวันนี้รายการเจาะลึก Insight นะครับสำหรับตัวกระบะ Ranger Wildtrak 6AT นะครับว่ารุ่นนี้นะครับมีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็จะมีการรีวิวไปแล้วนะครับ ในส่วนของราคาและก็สเปคของตัวรถนะครับ วันนี้จะมาเจาะลึกนะครับว่ารุ่นนี้นะครับมีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว Wildtrak 6AT ครับ มาดูกันดีกว่าครับว่ารุ่นนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับ ดูกันเลย ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะครับ ที่เป็นแบบสีเทากาไฟมาพร้อมกับไฟหน้า LED นะครับพร้อมระบบไฟหน้าแบบ C-Cam หรือว่า Daylight นะครับ ที่พร้อมส่องสว่างนะครับในเวลากลางวันและก็กลางคืนนะครับ และก็ในส่วนของโลโก้ Ford นะครับ ที่ติดอยู่ด้านหน้ารถนะครับ เป็นเอกลักษณ์ ในส่วนของด้านในนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ที่เขียนคำว่า Wildtrak นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัว Wildtrak นะครับ ที่สลักด้ายสีส้มนะครับ อันนี้ก็ให้มาจากโรงงานเลย ในส่วนของเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับ ที่ด้านเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังที่สลักคำว่า Wildtrak นะครับ พร้อมกับด้ายสีส้ม มาดูในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและเกียร์ 6 สปีดนะครับสำหรับตัว Wildtrak มาพร้อมกับด้ายสีส้มนะครับ ที่เป็นการตกแต่งและ Wireless Charger นะครับ ที่ให้มาพร้อมกับตัวรถเลย ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ หน้าจอ TFT นะครับ เป็นแบบ 8 นิ้วนะครับ แสดงข้อมูลต่างๆของตัวรถนะครับ และการปรับโหมดต่างๆนะครับ ได้ทั้งหมด 4 โหมดนะครับสำหรับตัวรุ่น Wildtrak นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับ และเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหลังนะครับ 4 จุด และไฟท้ายแบบกึ่ง LED นะครับสำหรับตัว Ranger Wildtrak นะครับ และที่สำคัญสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะมีส่วนของโลโก้นะครับ ที่เขียนคำว่า Wildtrak นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ให้ความสปอร์ตและความดูหราเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับ